ครับอาจารย์ครับบ่าย 3 โมงครับ ทักทายสบายดีกันกับพี่น้อง FC อิสานบ้าน ผู้ใหญ่น้อยครับ มื้อนี้ <laughs> พานกฝึกออกมาครับ เป็นไฟแรกของเพิ่นเลยครับนี่ เป็นนกลูกผสมครับ อายุกรงเพิ่งได้ 8 เดือนครับ เอาน้ำเสี้ยนลิบมา ผสมมาเล่ลอยครับ ใส่ไว้เทิงนี่ละ เทื่อแรกของเพิ่นมาเพิ่นที่บ่ขัน เอาเกาะไม้ซาวเกาะต้นไม้ละทื่นเอาทื่นเอาครับ บ่ไกลบ้านครับโลนึงครับอาจารย์ โอ้โห เป็นมวยอยู่บ่เอา หัดเอาขึ้นพะเนียดครับบ่ได้เอาลงดินครับ <laughs> นี่ครับ ดึกเอาดึกเอาเว้ย เอายาว วานที่บ่ขันให้ขันอยู่ เอา จัดไป คนก็จะไปอยู่เถียงนะครับนี่ เถียงใกล้ๆนี่ละ รอหนทางนี่ครับ โอ้ย สัตว์บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เหียกคู่เหียกคู่เหียกคู่สไตล์นก มาเล่ครับ ที่มีนกเขาซ้ำบ่ ได้ยินเสียงนกกาเว้า เศร้าขันก็เป็นครับ <laughs> เอา ยำใหญ่เลยครับพุ่น เอารุ่นครับที่มีนกมาหาเพิ่นจักตัวบ่ เอาขันโยนครับบานนี่ ละต้นนี้ละ บ่มีโตมาใกล้จักโตครับอาจารย์ ก็มีนกป่าขันอยู่ครับ ของบ่มีโตมาใกล้ มันเฮ็ดคักโพดบ่เหรอ นกน้อยนกหยังนก <laughs> เขาไฟก็มามันก็นำเอา เอ้ย สิพาเพิ่นเมือครับบาดนี้ บ่มีหยังครับ ขันให้ก็โอเคอยู่ โอ้ บ่มีตัวมาใกล้หรอกครับอาจารย์ เอา บ่มีตัวมาดอก เฮ็ดจั่งใดก็ได้ ผมก็ยืนอยู่ใต้ต้นนี่ล่ะครับ นี่ สิพาเพิ่นเมือครับบาดนี้ คือว่ามาฝึกเทื่อแรกลองเบิ่ง เอ้ยเนาะ เสียงเพิ่นโยนครับ ไป เมือบ้าน อุ่นไปเรื่อย คอยฝึกไปครับ ครับ โฉมหน้าเพิ่น <laughs> เอ้ย เทื่อแรกเนาะ ยืนพะเนียดก็ยังบ่นี่งาม ยืนหยังก็ยังบ่นี่เป็นครับ ก็ไคแน่เพิ่นขันให้เนาะ คอยฝึกไปครับ ลูกผสมมาเลย์ แต่ว่าที่เอาหัดใส่พะเนียดครับอาจารย์ มื้อนี้เอาเพิ่นมาทดลองเบิ่งครับ ก็แห้วครับผม ก็บ่คิดว่าสิมีนกเข้าดอก เอามาลองเบิ่งซื่อๆ อ่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ ไปเมือเฮา เอ้ย ยืนงามๆ ได้ไหม หางหักไปแล้ว ยืนก็บ่เป็นเว้ย ไปไปเข้าไป ยืนยังไงเย็น หุ่นนกป่าคู่ใช้กันจนๆอยู่หุ่นครับหังบ่มีโตมาใกล้บ้านบัดเอานกลงแล้ว โอ้ย สร้างเป็นเว้ย โตตนเพิ่นครับ เทื่อแรก หางหักเบิดดอก <laughs> ไปเมื่อ เด้ย